สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับเปรียบเทียบการใช้งานจริงเนี่ยข้อดีนะครับของเจ้าตัว ROG Phone 5 vs นะครับ Battle กับเจ้าตัว LG V60 นะครับคือทุกคนนี่อาจจะสงสัยว่าทำไมเนี่ยผมถึงเอา 2 ตัวนี้เนี่ยมาทำ Battle กันนะครับเพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น flagship ของค่ายนะครับ แล้วก็ LG เนี่ยถือว่าสำหรับ V60 เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจะไม่มีรุ่น LG รุ่นอื่นอีกต่อไปนะครับ แต่ว่าข้อดีของ LG ที่ผมบอกเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมือถือแบรนด์ LG เนี่ยเป็นมือถือรุ่นยี่ห้อเกือบยี่ห้อเดียวนะครับ ที่ตัว flagship ของเขาเนี่ยยังมีการใส่รูหูฟัง headphone jack มาให้เรานะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่นักฟังเพลงทุกคนหรือว่าคนที่ชอบเล่นเกมทุกคนเนี่ยชอบมากๆนะครับ ส่วน ROG Phone 5 เนี่ยถือว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าในตัวของ ROG Phone 3 เนี่ยไม่มีการใส่เจ้าตัว Headphone Jack มาให้นะครับ แต่ว่าในตัวของ ROG Phone 5 เนี่ยมีการใส่ Headphone Jack กลับมานะครับ ดังนั้นเนี่ยและยังไม่พอตัวนี้เนี่ยมี Headphone Jack และยังใส่ Quad DAC มาให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามือถือ 2 ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ LG เนี่ยน่าจะชอบเจ้าตัว ROG Phone 5 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าด้วยความเหมือนกันหลาย ๆ อย่างของเขานะครับ เราจะเริ่มที่ 4 ข้อดีนะครับของตัว ROG Phone 5 ที่ทำได้ดีกว่าเจ้าตัว LG V60 นะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือชิปเซตด้านในของตัว ROG Phone 5 เนี่ยเป็นชิป Snapdragon 888 นะครับ ซึ่งเป็นเรือธงของปีนี้นะครับ ยังไม่มีชิปตัวไหนที่ขึ้นมาสู้กับชิปนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ LG เองเนี่ยรุ่นสุดท้ายของ V60 ตัวนี้เนี่ยนะครับ ใช้ชิป Snapdragon 865 ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ว่า Snapdragon 888 ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ performance หรือว่าประสิทธิภาพในการใช้งานหรือว่าในการเล่นเกมต่างๆ นานาเนี่ย Snapdragon 888 เนี่ยชนะใส ๆ ส่วนข้อที่ 2 นะครับที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือ มือถือ ROG Phone 5 เนี่ยยังเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีการใส่ตัวเดี๋ยวผมขอเช็ดรอยนิ้วมือนิดหนึ่ง มีการใส่เจ้าตัว LED Notification Light มาให้เราด้วยนะครับ มันจะอยู่แถวแถว นี้ นี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นความคลาสสิกของคนที่ ชอบเล่นมือถือมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ และผมคิดว่ายังอยากจะให้มีต่อไปเหมือนกัน แล้วเวลาที่ คือมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เวลาที่มีmessage เข้ามาแล้วเราเนี่ยไม่อยากจะเปิดหน้าจอดูเนี่ย notification light เนี่ยช่วยคุณได้มาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าในตัว LG V60 เนี่ย มันไม่มี นะครับ ดังนั้นเนี่ย ROG Phone 5 เนี่ยชนะใจผมไป ส่วนข้อที่ 3 นะครับ คือทุกคนเนี่ยรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบฟังเพลงนะครับ หรือว่าเสพมีเดียทางมือถือเหมือนกันนะครับลำโพงทั้งคู่ 2 ตัวนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่เคยดูรีวิวของผมเนี่ยจะรู้ว่า LG ผมบอกเสมอนะครับว่าลำโพงของ LG V60 ทำได้ดี แต่ ROG Phone 5 ทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเบสของเขาเนี่ย มันอลังการกว่าของ LG เขานะครับ เป็นมือถือที่ น้อยเครื่องมากที่ผมรู้สึกได้ถึงเบสนะครับ ก็มือถือที่ผมรู้สึกได้ถึงเบสเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับ LG เนี่ยรู้สึกแต่ว่ารู้สึกไม่ได้เยอะเท่าตัวนี้ แล้วก็ยังมีเจ้าตัว Huawei Mate 40 Pro ตัวนั้นเนี่ย ก็ว้าวเหมือนกันในเรื่องของลำโพงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของลำโพงเนี่ยผมให้ ROG Phone 5 ไปนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายที่ ตัว ROG Phone 5 ทำได้ดีกว่านะครับ ก็คือในเรื่องของติ่งด้านหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยยังมีติ่งอยู่เห็นไหม ซึ่งมันเป็นแบบดีไซน์ของมือถือเมื่อแบบ 2 ปีที่แล้วอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย สำหรับเจ้าตัว ROG Phone 5 เนี่ยมันไม่มีติ่งนะครับ แม้ว่าจะ bezel จะหนาไปหน่อยนึง แต่ผมคิดว่า ถ้าจะทำให้มันมีติ่งเนี่ยทำแบบนี้ดูดีกว่านะครับ อันนี้คือ ส่วนตัวของผมเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการดีไซน์ จอติ่งด้านหน้าเนี่ย ROG Phone ชนะไป ต่อมาเราจะมาพูดถึงข้อดีของตัว LG V60 กันบ้างสั้นๆแล้วกันนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย แม้ว่าแบตเตอรี่จะให้มาเยอะนะครับถึง 6,000 mAh ก็ตามแต่ว่าชิปเซตของเขาเนี่ย ประสิทธิภาพมันสูงมากนะครับ ประสิทธิภาพสูงเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมาพร้อมกับความร้อนนะครับ แต่ว่า ROG Phone 5 เนี่ยถือว่า จำกัดความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ายังสู้ชิป Snapdragon 865 ที่อยู่ใน LG พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 mAh ยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของแบตเตอรี่ความอึดของแบตเตอรี่ LG ยังชนะไปนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยที่ผมคิดว่า LG ยังทำได้ดีกว่านะครับ ก็คือในเรื่องของกล้องของเขาเนี่ยโหมดเมิดเนี่ยก็ยังเยอะแยะอยู่นะครับ แล้วก็ลูกเล่นเยอะอยู่ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของกล้องเนี่ยแม้ว่าจะเป็นมือถือทั้งคู่เนี่ยนะครับเลนส์เนี่ยเป็น 64 ล้านเมกะพิกเซลเท่ากัน แต่ว่าคุณภาพภาพการ process ภาพเนี่ย LG ทำได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยผมยังต้องให้ LG จริงๆ ในเรื่องของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วย และที่สำคัญนะครับก็คือกล้องหน้าของทั้งคู่นะครับ กล้องหน้าของตัว LG V60 เนี่ยเป็นกล้องหน้าแบบ Auto Focus นะครับ ในส่วนของ ROG Phone 5 เนี่ยเป็นแบบ Fixed Focus นะครับ ดังนั้นเนี่ย ROG Phone แพ้ LG V60 ในเรื่องของกล้องอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนข้อ 3 เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้มือถือสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นเอากลับมานะครับ ก็คือในการเพิ่ม micro SD card LG V60 สามารถเพิ่มได้นะครับ คือเวลาที่เราต้องการที่จะเสพสื่อ เสพคอนเทนต์ ฟังเพลงต่างๆ เนี่ย เวลามี micro SD card เนี่ยมันทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นมาก ๆ นะครับ ดังนั้นเนี่ย LG V60 เนี่ยตอบโจทย์ แต่ ROG Phone 5 เนี่ยที่ผมเป็นเวอร์ชันของผมนะ คือ 128 GB เนี่ย บางคนเนี่ยเก็บเพลงเก็บหนังเนี่ยแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเวอร์ชันหน้าเนี่ยมีการเพิ่ม micro SD card เข้าไปด้วยเนี่ยสุดยอด ข้อสุดท้ายครับในเรื่องของความทนทานนะครับ ก็คือเจ้าตัว LG V60 เป็นมือถือที่มี military grade นะครับ หรือว่ามี IP68 นั่นเอง คือโดนน้ำได้ด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อาบน้ำได้เลยนะครับ แต่ว่าในตัวของ ROG Phone 5 เนี่ยไม่มี IP rating นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้มือถือเนี่ยก็ต้องแบบคอยทนุถนอมมานิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเสียของมือถือหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ คือ IP rating หลังๆเนี่ยมีบทบาทสำคัญกับวงการมือถือมาก ๆ อยากให้มือถือหลาย ๆ ตัวมีนะครับ เพื่อความสบายใจของผู้บริโภคด้วยนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมด ทุกคนคิดว่ามือถือตัวไหนน่าสนใจกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เสิร์ชนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ เราไว้เจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.